มันไม่ชัดอ่ะ
บอกโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มาแล้วครับบุญญาบารมี แผ่เมตตาแผ่บุญ กุศล มาร่วมใส่บาตร มารับส่วนบุญส่วนกุศลสิ่งที่ดีๆ
นบัดเจ้าเคยสักอยู่ติ
สิ่งที่ทำไป
เจ้าเคยสักอยู่บ่ สักในโตละล่ะ มาถอนออกเด้อ สักยันนี่แหม บ่เคยบ่ เนี่ย
บารมีแผ่ไพศาล
แต่คือกัน
ขอกราบการทั่วรา ทั่วฟ้าจักรวาล
ก็เป็นนุ่มอ่ะจำได้บ่ เนี่ย เคยสักมา บ่สักจังไหนเห็นเสียอยู่น้ำอยู่ นี่ โกหก